สะพานยกย่อ
เดี๋ยวเลี้ยวขวานะครับไปทางลัด
เนี่ยก็มาใต้ใต้อากาศดีได้เนี่ยเนี่ย
เขาจะทำ เป็นเพื่อน ที่ชาวบ้านไม่ยอม
อ่าดึง
นี่เมื่อก่อนบ่อนไก่นะเนี่ย คน ทุกสารทิศอ่ะ มาชนไก่กันที่นี่
วัวปลาวัวปลาสิบเจ็ดโลเปรียบตัวเปรียบตัว โดดตามด้วยเวท
นั่นเนี่ยก็ก็
ไหนวัวนะ
ถ้าวัวปลากับมันนี่รู้เจอเปียวเจอแกไปกัน รู้ปุนุ
โหดใส่โหดใส่
ถ้าว่าปันเปลือบอกกันเราหนองโก้งกันแล้วหนองโก้งไม่ไปรับ
ยกยอ ปลามาอยู่เนี่ยย่อเองกูจะมายกได้เต็มหมด
เนี่ยนายอ
ไม่อันตอนที่เขา ลงก็ขึ้นเนาะ
แต่ว่า ถ้าไม่มี เครื่องช่วยนะ ยกช้าๆเนี่ยปลามันออกหมดแล้วก็ไม่เร็ว ไปไปแลกไฟก่อนใช่ไหม
เละแหลกไว้หน้าหมอน
เตะปักเตะปัก
ตัวเดียวตัวเดียวตัวต้อง
จ้าจ้า
ทะเลน้อย
เอาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆจ้าจ้า
พัทลุง
เดี๋ยวมาถ่ายรูปตรงนี้สักรูปหนึ่ง
ไปจะโต
เก็บรูป
แม่นกกันเห็นไหมนก เต็มหมดเลยแต่ปลายนี่
เอาขวดมาเจ็ดใบนะครับเดี๋ยวจะตักน้ำไปไปฝากคนแพร่
สะพานนี่ก็ใช่ เฉลิมพระเกียรติ
แล้วก่อนตรงนี้
นู่นน่ะไปบ้านทุ่งๆนู่นน่ะ
เดี๋ยวไปมาตัวสะพานไหมนะ
รอสะพาน
นี่เอาใจสน
เข้าใจร้น
อ่า
<laughs> ไอ้จากไม้
ข้ามไปเกาะยอเกาะใหญ่
อืม เข้าใจร้นอยู่นู่นไอ้หน่อย
ว่ายไปแล้วมันเร็ววะ
ลอยน้ำมาแล้วเลย
มันมีตั้งเวียมสนจอดในใต้หลวงจบบรรยากาศ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตึ้งไอ้เตตรงนั้นนะพีบีหรือเปล่าครับ
เห็นเป็น
ไอ้ปากทุ่งอะครับตรงนั้นมันมันจะได้เห็นรอบติดเลยครับ
ได้หลวงไปฝากฝากของบ้านนะ มันมีกล้องไม่จะฝากก็ตั้งยกรูปไปเนี่ย
ไปดิ ไป ไปดูไปเชื่อ ปันปัน ปัน ได้ ได้แล้วมาลาบ
โอเค
หัวปากเขียว น้ำมันยัง
น้ำยังไม่มาจากเข้าที่
รับได้อีกเยอะ
ลงเล่ลงเล่
เจ้าใต้จิตกับก้อนกันตุ้มก้าวมันแต่ว่าน้องขึ้นประจวบแล้วก็โอเคเราไป
ต้นไม้ก็ยังนี่ใกล้ปลาตอด
ทะเลสาบ ทะเลด้วย
ไงคนแก้เรือนะ
โอ้
อืม จับป้านจับจับมันเล่นลงมัน
รถถึงว่า
เออ
วางรถ
ไปลูกลูกเดียว
ระวังรถเตะ
ควายน้ำ
ระวังรถ
มีควายขาวด้วย
ก็ได้
เอายืนเลยถ่ายกู้เลย ถ่ายไอ้ เอาตรงนี้เอา เออเป็นเจ๊ปิ่นโตก็มีความสุขความเจริญมา
ยังรักเธอไม่มีเสื่อมคลาย ไกล แสนไกล สุดโค้งขอบฟ้า ไกล สุดตา ฟ้าไม่อาจกั้นใจ ห่วงสุดห่วง ใจนั้นแสนห่วงใย ไกลแสนไกล ใจนั้นสุดคิดถึง เฝ้า รำพึงกับรวงข้าว บน อยู่กลางท้องนา ควรตามสายลมมา บอกเธอว่าข้าคิดถึง คิดถึงถึงทุกคน กว่าจะมีวันนี้ต้องรอเป็นปี
อีก
อีกสองเดือน ข้างหลังภาพจารึกอักษร เป็นบทกลอนรักอันหวานซึ้ง มีความรักมาให้ มีหัวใจ มาฝากหากว่าเธอต้องการก็เก็บรักษา ไว้ เอ้า เพราะหัวใจ ดวงนี้ มีความรัก เพราะหัวใจ ดวงนี้ มีความภักดี เพราะดวงใจดวงนี้ มีความจริงใจ หลังน้อยที่อยู่หลังสวน ก็ ควรควรดอกไม้ เอ้า ความรักความห่วงใย ส่งมาให้เก็บไว้นะเธอ
เอาอีกรอบครับ เอา ไกล แสนไกลสุดโค้งขอบฟ้า ไกลสุดตา ฟ้าไม่อาจกันใจ หวนสุดห่วง ใจแสนห่วงใย ไกลแสนไกล ใจนั้นสุดคิดถึง
เฝ้า
รำพึงกับรวงข้าวหล่น บน อยู่กลางท้องนา
ครวนตามสายลมมา
จากคิดถึง
เราคิด
ขอบคุณมากมาก
นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็